โอ้ครับผมเก็บเห็ดอยู่สวนครับผมเมียแตวครับ อยู่ข้างเถียงนาครับพี่น้องมีแตดอกยังไงเลย โอ้ธรรมชาติครับผมอยู่ข้างเถียงไปครับผม
โอ้ มันเด้อ
ครับผมเมียแตวกับบ่าวอีสานครับผม
ครับผมสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับผม
สวัสดีครับผม
โอ
เก็บเห็ดน้ำกันครับพี่น้องครับพี่
้
ครับ
สุดยอดเลยกำลังออกครับผม
ผม
กำลังออก เห็นบ่
อุ้ยได้พี่ได้พี่โอ้ย
เก็บจุ่มนี้แล้วก็ไปเก็บจุ่มนั่น
มันนี่พี่ออก
บนแช่นั่นเด้ เป็นก้อนอยู่ เป็นสั้นอยู่
เห็นอยู่กับเขาเก็บมาตอนนั้นแหละ หลายแห่ง
โอ้เก็บเห็ดหมวนนี่เห็ด
เคลียร์ไปเถอะ
ที่นี่อุ้ยงามครับนี่นี่นี่
เอาเก็บไปโหลดเอาไปแล้วแหละครูหนึ่งเรา
นี่งามครับเลย
เก็บไปเรื่อย
งามงามครับผมเดี๋ยวถามผม
ๆแม่ครับผม เก็บ นี่ครับพี่น้องโอ้ยอ่อนซ่อนเลยครับ
งามครับ
ดอกกำลังงามๆ
นี่ให้ก็ว่าไม่ใช่เจ้าเก็บเพชรนี่
เฮ้ย เอานี่มีเจ้าเก็บเห็ดครับ มองเดียวนะ
เดี๋ยวมันได้ไปเบิ่งให้กิน
ไปเก็บมัง
หาเบิ่งไปยังน้ำจีนไปเก็บบนผิดไป
ไปเก็บ มังแค่อีกเนาะ
เออเดี๋ยวไปไงถึงจะเก็บ
เดี๋ยวไปเก็บมังแค่ก่อนท่านเก็บไปวันนี้
ไปเก็บน้ำแช่ไป เนี่ยบุญ
เดี๋ยวไปเก็บในสวนเจ้าของอีกครับผม
เนี่ยบุญว่าหัน
นี่ครับพี่น้อง ตัวครับ นี่ครับพี่น้อง <laughs> บนสวนครับผมพี่น้อง อยู่ที่สวนนี่วืดครับพี่น้องเป็นแถวไปเลย อยู่ในสวนครับผมเป็นแถวเป็นจูมยาวไปเลยครับผมพูด เฮ้ยบนเลี้ยงกบพุ่นครับผม ไปเก็บตัวนี้ก่อนนะครับเนาะ เห็ดมัน ห่อนดนเชื่อมัน ก็เลยออกหลายครับผม ว่าสินอนเฝ้าคือสิบ่ไหวครับ เก็บไป แช่ตู้เย็นไว้นะพี่น้องเนาะ ไปต้มกินครับ หนึ่งไว้แล้วก็แช่ตู้เย็นนะครับเนาะ แปรรูปอาหารครับ นะครับพี่น้องเดี๋ยวเก็บจุ่มนี้ โอ้หมด โอ้พอได้กินในท้องเช้าก็เอาไปแล้วครับผม สองคู่ ธรรมชาติ อุ้ยแตกหมดพี่น้องเอ้ย รุนแรงมาเลยตัวนี้ รุนแรงบ่ได้รุนแรงบ่ได้ เก็บเห็ดข้างเถียงนาน้อย ความสุข โอ้ นี่ ห้องเปิดให้พอครับ ไปไปพี่น้องไป เปิดดงเห็ด เห็ดปวกครับผม อุ้ยดอกแตกหมด ฮึบ โคนยาวด้วยนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่งดอกสมบูรณ์ครับผม ดอกที่สมบูรณ์สมบูรณ์ เก็บหมดดีเลยพี่น้องเอ้ย วังหันก็กินแกงเห็ดปวกมากครับผม โอ้ยอยากให้มันแสบมันนวลด้วยกันเลยครับพี่น้อง อีสานบ้านเฮานี่ครับผม ต้มกินมกกินกระแสบครับพี่น้อง ไปครับ โอ้ยมีให้มันนอนฝ่าครับผมบ่ไหวครับพี่น้องเห็นมันบานก่อน เบิ่งว่า เป็นสั้นๆอยู่ครับ นี่ ดอกที่พ่อยังไม่ดอก พี่ ครับพี่น้องเก็บเลย เอานี่ก่อนเลยโอ้ เอาหมอนกับสาดให้พ่อมดูเลยครับผม เสือบ เก็บทีเดียว คือพี่น้องครับผมถ้ามันเอาไปพี่น้องสิจังได้กินครับผมมัน ถ้าสมมติว่าได้เห็ดแบบเห็ดปวกเลย เห็ดปวกนี่เพราะว่าต้มกินใส่น้ำไม่น้อยแซ่บเลยครับเนาะ อาหารแพงครับผมตอนนี้ แต่ทุกมือมันหลายแล้วก็ถือลงแน่ แรกๆนี่400ครับผมกิโลหนึ่งเพิ่นขายเอาโลครับ ขายเอาเงินสั่งตึกกัน ครับ เย็นๆเก็บไปเรื่อยนะครับเนาะ ไปให้แม่เฒ่าเพิ่น หนึ่งเซตู้เย็นไว้ครับ ไปครับ โอ้ ผมยังเหยียบเอาครับเมื่อกี้ ช่วยเลยนี่จะดอกง่ายๆครับพี่น้อง พูดนะ นี่นะครับผมการได้กินปวกได้กินปุ๋ยที่อุดมสมบูรณ์แล้วก็ ขี้ออกครับผม คือ ตอนนี้ก็ไปต้ม นี่ดอกหนึ่งครับพี่น้อง คักว่าล่ะ นี่ครับ พี่น้อง ครับ โอ้ฮอนฮอนฮอน อู้นั่นดิ แนมขึ้นไปเป็นเวิ้งเลยครับผมพุ่นพุ่นพุ่นไปไปไป เห็นว่าพี่น้อง นี่ เป็นเวิ้งเลย ยอด ไปพี่น้อง ปลาลองที่พาหากินเห็ดครับ เห็ดนี่เป็นอาหาร โปรตีนสูง เป็นอาหารชั้นดีครับ โอ้ยครับพี่น้องเอ้ย เวิร์กนี่ครับผม3 ดอก 4 ดอก
ไปยาไปทางใด
พูนพระพูน
โอ้เบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกให้พี่น้อง เบิ่งดอกให้ห้องเบา
นี่ดิครับนี่ นี่
กูเบาไอ้ไฟเหลืองครับเบา
ได้ครับ
เฮ้ยเก็บเปิดด้วยให้ไปขายหมดก่อนเดี๋ยว
เฮ้ยบนไม่แห้งสิไหลเดี๋ยวเขา พื้นกับมาเอาก่อน ว่าท่านแม่ เนาะพี่น้องเนาะ เปิดข้างๆไหม
ต้นกูดำนี่
ตัวใดกูดำ
อย่างเงี้ย บ่ได้ขายน้ำตี
บ่ คือสิขาย ฮะ บ่ได้ขายดอกต้มกิน
ต้นดอกไม้ไง ต้องมีตัว
ให้แม่บางไหนมันออก
นี่เอาต้นมะม่วงไปไหนแล้วต้นมะพร้าว
บนนี้ได้บอกว่านี่ได้อู้นี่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 กูไม่ทัน อู้พี่น้อง
เฮ็ด
โคตรเฮ็ดบวกครับผม
ต้นนี้เฮ็ดเบื่อ นี่มันออกอยู่วันนี้ ยุ่มนึง
เฮ็ดเบื่อตัวนี้
เฮ็ดเบื่อออกยุ่มนึงบนนี้
หมดแล้วบ่
เก็บแล้ว
ฮะ ไปไหน เงียบแล้ว เออ ไปพี่น้องเอ้ยมันๆครับผม แต่คนละแกล้งยังไง ใส่มือกันครับไป